ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า นิ้วพุธ หรือ ดาวพุธ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร เป็นผู้ที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัวและเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีคุณจะมีเพื่อนบ้านมากมายลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ดังนั้นคุณควรเอาอกเอาใจคนรักบ้าง คนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะและความสามารถที่หลากหลาย คุณอาจมีความสามารถโดยธรรมชาติในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพกับผู้อื่น และสามารถชี้นำทางสถานการณ์ทางสังคม สามารถชักนำที่ผู้คนที่มีความคิดที่แตกต่างกันได้ ซึ่งอาจสรุปได้ว่ามือคุณนั้นมีลักษณะเกิดมาเพื่อสร้างความสมดุล ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อความลงตัวอย่างเหมาะสมและหลากหลายรูปแบบ ความเท่าเทียมกันของนิ้วอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นมีลักษณะเป็นผู้มีความรู้รอบด้านและกว้างขวางและสามารถนำมาใช้ได้อย่างกลมกลืน คุณอาจจะเหมาะกับการสอนการให้คำปรึกษาหรืองานสังคมสงเคราะห์นักบวช นักต่อรองเจรจาต่างๆนอกจากนั้นคุณยังมีความสามารถสำหรับสาขางานที่ต้องการใช้ไหวพริบในแก้ไขปัญหาหรืองานที่ต้องความสามารถในการปรับตัวและความรู้รอบด้านเช่นผู้ประกอบการหรือนักนวัตกรรมทางอุตสาหกรรม แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผลและมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง